สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราซูเปอร์บอยนะครับผม
ครับ
ก็สำหรับงานวันนี้เป็นยังไงครับพี่เฟอร์กี้
ดีครับผมดีใจครับที่ได้มามีส่วนร่วมในงาน เรียกว่าเป็นงานบุญงานกุศลงานหนึ่งเลย
ใช่
ก็ดีใจนะครับผมขอบคุณที่ให้พวกเรามาเป็นส่วนร่วมนะครับผมได้มามอบความสุขให้กับคนดู
ครับ
ใช่
แล้วก็คนที่แบบใจบุญที่อยากจะมาร่วมแบบทำเรียกว่าอะไรอ่ะ
บริจาค
บริจาคเงิน
บริจาค วัคซีนเพื่อคนไทยนะครับผม
ใช่ครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบการกุศลนะครับที่เรามาในวันนี้ก็อย่าลืมนะบริจาค500
ใช่
บาทเขาเรียกว่า1 ล้านครบ1 ล้านคนก่อนใช่ไหมใช่ครบ1
ใช่
ล้านคนก่อนก็จะปิดรับบริจาค
ใช่ครับผม คุณจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ครับ
อ่า
ครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาในวันนี้แล้วอยากบริจาคก็สามารถร่วมบริจาคได้ผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาเลยก็คือบริจาค 500 บาทเนี่ยสามารถนำสลิปไปร่วมเล่นเกมกิจกรรมที่เพจCU Enterprise ได้นะครับเพื่อรุ่นรับของรางวัลนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันบริจาคเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ เรียกได้ว่ามันแบบเป็นวัคซีนที่จะรักษาโควิด -19 ได้แล้วนะครับผมเพียงแค่1 ล้านคนก็จะปิดรับบริจาคแล้วนะครับ
ถ้าเกิดโควิดหายเร็วเท่าไหร่เราก็จะได้มีเวลามาสนุกด้วยกันมา
ใช่
ได้
กขึ้นด้วยนะครับ อย่างวันเนี้ยก็ถือว่าคนเยอะในระดับหนึ่งเลยนะ
ใช่คนเยอะใช่ครับ
แต่จริงๆถ้าเกิดไม่มีโควิดอ่ะอาจจะเยอะกว่านี้อีก
คนเยอะกว่านี้ใช่
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันเต็มที่นะครับถ้าเกิดว่าโควิดหายแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่มาร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ
ใช่ครับผม
ก็แบงก์ก่อนแบงก์ก่อน แบงก์คนก่อน
โอเค Gen Y The Series ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านไป 6 EP แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยส่วนตัว part ของผมกับพลเองหรือว่าไพ่กับแสนดีเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น
ใช่
ระหว่างนี้ หลังจากนี้ดีกว่า
อีกใช่นะอีกมากมายเลย
อีกเยอะเลยใช่คือทุกคนคิดว่าสองคนนี้โผล่มาเพื่อแบบพูดนิยามความรักไปวันๆเหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่นะมีเรื่องเยอะกว่านี้เดี๋ยวต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
ครับผมได้ข่าวว่าของคุณนี่พีคด้วยแต่รอติดตามไปแล้วกัน
อาจจะต้องมีการเสียน้ำตาก็เกิดขึ้นได้อุ้ย
ครับผมมาส่วนของผมเนี่ยทางของพวกผมเนี่ยเด็กวิศวะหน้าตาดีใช่ไหม
ใช่ดี
เออ
ก็คือเป็นกลุ่มที่หน้าตาดีที่สุดในเรื่องแล้ว
ใช่แต่เรานิสัยไม่ดีอ่ะเรานิสัยไม่ดีไง
ฮะ ก็นิสัยไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาไง
อ๋อ คือนี่คือแบบกระแสทางลบเยอะมากแต่ไม่ใช่ว่าแบบด่าเขานะคือเขาเล่นดีเราคนอิน
ใช่
ด่าคนนั้นนิสัยไม่ดี
ใช่ก็เรียกได้ว่าไม่พูดเยอะดีกว่าก็รอติดตามดีกว่าเพราะว่ามันจะมีอะไรอีกเยอะที่ผ่านมามันยังแค่นี้เอง
เดี๋ยวแม่โป่ง
ใช่จริงจริง
เออมันมีอีกเยอะ
จริงต้องติดตามนะครับผม
ใช่เป็นตัวร้ายเป็นตัวร้ายในเรื่องครับผม โอ้โหมีร้ายกว่านี้อีกอันนี้แค่แบบน้ำจิ้มใช่อันนี้น้ำจิ้มต้องไปรอติดตามชมนะครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าคุณของคนคนของคุณอ่ะถ้าคุณไม่เอาแล้วผมขอนะ
เออไม่ใช่คนละคน
ใช่อันนั้นของคุณอ่ะ
<laughs> อันนั้นบอกผม
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเพิ่งครึ่งทางเองดูย้อนหลังได้ที่iQIYI หรือว่า www.iq.com นะครับผมหรือว่าถ้าดูสดนะครับทุกวันพุธนะครับทางช่อง 3 เวลา 4 ทุ่ม 50 นะครับผมดูกันเยอะๆนะครับครึ่งทางแล้วใกล้จะจบแล้ว